ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุวิภา และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ สี่ หนึ่งเก้าศูนย์ทับสองห้าหกแปด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบ กคหกแปด พายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งเมืองเจียงเหมิน มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน หรือที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งหนึ่งสองจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน ลงสู่อ่าวตังเกีย และเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กคหกแปด และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับหลังจากนั้นมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบน และภาคเหนือตอนบนต่อไป ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จากอิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลให้ที่ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กคหกแปด บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กค หกแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพู ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กค หกแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพู ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี เพชรบูรณ์ และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงาสำหรับทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือ หรืออพยพ หากสถานการณ์อยู่ในสภาวะวิกฤต และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี สองจุดสแสแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง สามสิบ และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์ ศูนย์ น กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา สุกัญญานี ยะวินชาญ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา